มาตรฐานห้องน้ำสาธารณะของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ และเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ รวมทั้งยังเป็นมหานครที่มีความหนาแน่นของประชากรเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย นอกจากความเจริญทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆ ที่สร้างความสะดวกสบายแล้ว ห้องน้ำสาธารณะยังเป็นส่วนเติมเต็มความสุขให้กับชาวกรุงเทพมหานคร การดูแลรักษาห้องน้ำสาธารณะให้ถูกสุขลักษณะ จึงมีส่วนช่วยให้ชาวกรุงเทพมหานครมีสุขอนามัยที่ดียิ่งขึ้น กรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยจึงได้ผลักดันให้ห้องน้ำสาธารณะได้รับการพัฒนาให้ได้มาตรฐานและสะอาดพร้อมใช้งานตลอดเวลา โดยนำหลักเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสาธารณะระดับประเทศ HAS มาผสมผสานกับเกณฑ์ของห้องน้ำสาธารณะที่กรุงเทพมหานครกำหนดขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสุขลักษณะของห้องน้ำสาธารณะในกลุ่มเป้าหมายให้ได้มาตรฐาน หลักเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสาธารณะระดับประเทศ HAS แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ความสะอาด Healthy ความเพียงพอ Accessibility และความปลอดภัย Safety ความสะอาดมีจำนวน 9 ข้อ ดังนี้ 1. พื้น ผนัง เพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ สะอาดไม่มีคราบสกปรก 2. น้ำใช้ สะอาด เพียงพอ และไม่มีลูกน้ำยุงลาย ภาชนะกักเก็บน้ำ ขันตักน้ำ สะอาด อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ 3. กระดาษชำระเพียงพอต่อการใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ หรือสายฉีดชำระที่สะอาดอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน 4. อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก ต้องสะอาดไม่มีคราบสกปรก และอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน 5. มีสบู่ล้างมือพร้อมให้ใช้ตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ 6. ถังรองรับมูลฝอย สะอาด มีฝาปิด อยู่ในสภาพดี ไม่รั่วซึม ตั้งอยู่ในบริเวณอ่างล้างมือ หรือบริเวณใกล้เคียง 7. มีการระบายอากาศดีและไม่มีกลิ่นเหม็น มีช่องระบายอากาศไม่น้อยกว่า10%ของผนังห้องน้ำ หรือมีพัดลมระบายอากาศเพียงพอ 8. สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังเก็บกักไม่รั่ว แตกหรือชำรุด 9. จัดให้มีการทำความสะอาดและระบบการควบคุมตรวจตาเป็นประจำ โดยตรวจสอบจุดต่างๆ ตามตารางควบคุมความสะอาด ความเพียงพอมีจำนวน2ข้อ ดังนี้ 1. จัดให้มีโถส้วมนั่งราบสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ หญิงมีครรภ์ และประชาชนทั่วไปอย่างน้อย1ที่ 2. ห้องน้ำพร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ ความปลอดภัยมีจำนวน 5 ข้อดังนี้ 1. ห้องน้ำไม่ตั้งอยู่ในที่ลับตาหรือที่เปลี่ยว 2. กรณีมีห้องน้ำตั้งแต่2ห้องขึ้นไปให้แยกเป็นห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง โดยติดป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน 3. ประตูมีที่จับเปิดปิดและที่ล็อกด้านในสะอาดอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ 4. พื้นห้องน้ำต้องแห้งเพื่อป้องกันการลื่นหกล้ม 5. แสงสว่างเพียงพอสามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ เพื่อให้ห้องน้ำสาธารณะมีความสะอาดตอบสนองความต้องการของประชาชนและสอดรับกับความเป็นเมืองของกรุงเทพมหานครจึงได้เพิ่มเกณฑ์ข้อแนะนำเพิ่มเติมจำนวน 4 ข้อดังนี้ 1. ห้องน้ำสาธารณะควรมีจำนวนห้องน้ำโถปัสสาวะและอ่างล้างมือเพียงพอและเหมาะสมตามจำนวนผู้ใช้บริการ 2. มีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคสำหรับเช็ดฝารองนั่งโถส้วมไว้สำหรับผู้มาใช้บริการ 3. ขยะปนเปื้อนสิ่งปฏิกูลในห้องน้ำไม่นำไปเทรวมกับขยะทั่วไป ควรมีการจัดเก็บแยกและมัดปากถุงให้เรียบร้อยเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี และ 4 สำหรับ 6 กลุ่มเป้าหมายได้แก่ โรงพยาบาลหรือศูนย์บริการสาธารณสุข สถานศึกษา สถานีขนส่ง สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้า สถานที่ราชการ ควรจะมีห้องน้ำผู้พิการและคนชราพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ราวจับ ประตูบานเลื่อน อย่างน้อย 1 ห้อง กรุงเทพมหานครจะเป็นมหานครแห่งความสุขได้ต้องเริ่มจากการมีสุขอนามัยที่ดี และห้องน้ำสาธารณะก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้คนมีสุขอนามัยที่ดี ปลอดภัย ห่างไกลโรค ดังนั้น ความร่วมมือของผู้ให้บริการห้องน้ำสาธารณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นมหานครแห่งความสุขในการดำเนินชีวิตและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวต่อไป